คี
Long Live Love เป็นหนังที่บทอำมหิตกับคนดูมาก ชนิดที่ว่าฆ่าตัวเอกทิ้ง ก็เรียกน้ำตาได้ไม่เท่านี้ ใครจะตีตั๋ว โปรดถามใจตัวเองมาก่อนว่า ไหวแน่นะวิ บวกกับทีเด็ดทีค่ะ งานแสดงในฉากไคลแม็กซ์ของพี่ซันนี่และพี่ชมพู่ก็ส่งคนถึงอารมณ์นั้นโดยง่าย แถมผู้กำกับก็ขับเคลื่อนทิศทางหนัง ตรงมาที่ประเด็นหลักได้ถึงจุดหมาย แม้จะชอบพาแวะข้างทาง หาความบันเทิงบ่อยๆ ก็ไม่หลงทางเลย
ใช่ ใช่
ถ้าจะเทียบว่าเป็นอาหารบทเรื่องนี้คือสูตรอาหารที่ดี นักแสดงคือวัตถุดิบชั้นเลิศ ผู้กำกับคือกุ๊กมากฝีมือ อาหารจานนี้ควรอร่อยเหาะสิบเต็มสิบไปเลย แต่ตั้งตาชิมแล้ว กลับให้เต็มสิบไม่ได้ เพราะสะดุดหลายจุดมากๆเลย ทั้งความพยายามเป็นหนังตลกเก๋ๆผ่านตัวละครที่คำพูดฟังยาก คอยรั้งให้ตั้งตา หลุดออกจากจอหนังอยู่บ่อยๆ ต้องใช้ทักษะการรับชมมากพอควร ถึงจะ ignore สิ่ง distract หนัง ซึ่งไม่ควรใส่เข้ามาให้มากมายแบบนี้ แต่ถ้าจะถามถึงความฮามากที่หนังอยากจะเป็น ฟังเสียงหัวเราะเพื่อนร่วมโรงแล้ว ก็จัดว่า work อยู่ เพราะมีเสียงฮาครืนมาเรื่อยๆ จากมุกที่ใช้ความเอ็นดูตัวนักแสดง อย่างความแก่นแก้วของนโม ที่รับบทโดยพี่เบ็กกี้ ซึ่งแลกหมัดความกวนโอย กับพี่ซันนี่ได้อย่างสมหมวย แถมนักแสดงสมทบขาประจำค่ายฟีลกู๊ดและขวัญใจชาวติ๊กต็อกก็ทยอยออกมามอบความสุขจนเกินคุ้มค่าตั๋ว สรุปคือตั้งตาสดุดีแก่นเรื่องคำตอบของปัญหา และบทลงโทษตัวละคร ที่ทำให้คนรอบตัวเดือดร้อน มันสาแก่ใจยิ่งนัก
บอกแม่แกให้เบาๆมือพ่อแกหน่อยได้ปะ
นี่คือความคิดเห็นของเด็กที่เพิ่งหัดดูหนังนะคะ ไม่ถูกใจยังไงขอโทษด้วยค่ะ คิดเห็นเหมือนตั้งตาไหม มาคอมเมนต์กันได้เลยค่ะ และอย่าลืมมาชิม Long Live Love ในโรงภาพยนตร์นะคะ